ละครสั้น เอฟ ซี เรื่อง เคที่ขี้โมโห
เราไปเล่นสนามเด็กเล่นดีกว่า จะไปขอบน้ำปั่นกับอันอันเล่น เดินไปก็ได้สนามเด็กเล่นอยู่ใกล้บ้านเอง จะไปเล่นกับอันอันและน้ำปั่น เขาจะให้เราเล่นไหมนะ เราเอาบาร์บี้มาด้วย นั้นไปขอน้ำปั่นกับ กับอันอันเล่นดีกว่า อุ๊ย ไปทางผิดแล้ว นั่นไงสนามเด็กเล่น นั่นไง อันอันกับน้ำปั่น อันอันเสื้อชมพูน้ำปั่นเสื้อชมพู อันอันเสื้อ ขอเล่นด้วยสีน้ำปั่นอันอัน
มาอีกแล้วเหรอเคที่
ใช่ใช่จะมาทำไมล่ะ นี่ อันอันน้ำปั่นเราเอาอันนั้นมาด้วยนะ บาร์บี้อ่ะ
ไม่เล่นหรอกบาร์บี้อะ โตแค่นี้และ อายุแปดปีไม่อยากเล่นบาร์บี้หรอก
ใช่ใช่ไม่เล่นหรอกบาร์บี้อ่ะ เขาไม่เล่นกันหรอกจ้า เคที่ เราเอามาให้เธอเล่นนะ บาร์บี้อ่ะ กล่องละสามสิบเก้าบาทด้วยนะ บาร์บี้รุ่นใหม่ด้วยนะ
ไม่เล่นกันหรอกจ้ะบาร์บี้อะ พวกเราโตกันแล้วไม่ต้องเล่นก็ได้ เธอก็เล่นคนเดียวไปสิบาร์บี้อะ
โอ้ ทำไมเธอต้องทำอย่างนี้ด้วยล่ะ ทำไม น้ำปั่นต้องทำแบบนี้กับเราด้วยล่ะ เล่นบาร์บี้เถอะพวกเธอสองคน ไม่
ไม่
จะเล่นหรือไม่เล่นกันแน่บาร์บี้อ่ะ
เราบอกไม่เล่นไง พวกเราโตกันแล้วเนาะใช่ไหมอันอัน
ใช่ใช่เขาไม่เล่นกันหรอกจ้าบาร์บี้อ่ะ ทำไมไม่เล่นบาร์บี้ล่ะ
ไม่เล่น เข้าใจไหม
เคที่เราถามน้ำปั่นถามว่าเข้าใจไหม
จะไม่ให้เล่นเนี่ย ทำฉันตกเก้าอี้อีก หืม ถ้าไม่เล่นเราไม่เล่นบาร์บี้หรอกจ้ะ โตแค่นี้ไม่อยากเล่นหรอกจ้ะ เอากระเป๋าตังคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ นี่มันกระเป๋าเงินฉัน แก นี่มันกระเป๋าใครอ่ะ คุณคุณนั่นเนี่ย กระเป๋าเราไม่ได้สีสีกระเป๋าเราอ่ะสีขาวด้วย ไม่ใช่สีเราแต่บอกว่ามันแต่แต่ของเราไม่มีสติกเกอร์นะ แต่มาติดได้ยังไงเนี่ย
จริงเหรอน้ำปั่น
จริง
ไม่เห็นมีสติกเกอร์เลยนี่เลยฉันซื้อมานะ
ๆ งง ซื้อตอนไหนจ๊ะเคที่
เราซื้อมาตอนนานแล้ว
เราซื้อมาก่อนจ้ะ อันอัน ใครซื้อก่อน
ปั่นนั่นแหละซื้อก่อน ทุกคนต้องบูบี้ฉันด้วยเหรอ
บูลลี่หรือบูบี้กันแน่จ๊ะเคที่
โอ้ย
<laughs> ไปไปไปอันอัน สงสัยไม่กล้าคนกับคนพูดคนพูดไม่ชัดจริงๆ อายุเก้าขวบยังพูดไม่ชัดอีกเนาะ
ไปนั่นดีกว่าเนาะ
จริงๆ บ้านยายเคที่ชัดๆเลย
เล่คนเล่แกน้ำปั่น
<laughs> ไปค้นกันเถอะเนาะ
เคที่รู้นะ พวกเราสองคนโดน โดนยำ
อันนี้ก็บ้านมันด้วย อุ๊ย บ้านมันแน่นอน ถ้าเรากลัวนะ